นักเขียนเป็นอาชีพที่สามารถทำงานร่วมกันได้กับบุคคลหลายกลุ่มอาชีพ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะหลายด้าน ไม่เฉพาะแต่ด้านการเขียน แต่นักเขียนที่ดีต้องเป็นนักอ่าน นักฟัง นักค้นคว้า นักสังเกต และอีกหลายทักษะประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อรังสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดออกมา ปัจจุบันอาชีพนักเขียนเป็นอาชีพที่น่าสนใจ และเป็นที่ต้องการมากมายในหลายวงการ โดยเฉพาะเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ เนื่องจากปัจจุบันผู้คนต่างก็ให้ความสนใจกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมากขึ้นทำให้เว็บไซต์ต่างๆ พากันผลิตคอนเทนต์ เพื่อรองรับปริมาณการใช้งานที่ขยายตัว ตลาดออนไลน์จึงเป็นเหมือนตลาดงานเขียนอันกว้างใหญ่ บรรดานักเขียนทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น ต่างหันมาหารายได้จากการเป็นนักเขียนออนไลน์ ซึ่งอะไรก็ตามที่สามารถอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ ก็สามารถเป็นช่องทางการทำเงินสำหรับนักเขียนในยุคนี้ได้ เช่นบทความ ข่าว นิยาย รวมถึงคำบรรยายประกอบคอนเทนต์ต่างๆ ปัจจุบันโลกออนไลน์เป็นพื้นที่แสดงผลงานของบรรดานักเขียนจากที่อดีตนักเขียนจะออกผลงานผ่านสื่อสิ่งพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ ซึ่งการออกผลงานแต่ละชิ้นต้องผ่านกระบวนการและขั้นตอนมากมาย แต่ยุคปัจจุบันโลกออนไลน์ได้ลดขั้นตอนดังกล่าวลงไป ทำให้นักเขียนสามารถออกผลงานได้มากเท่าที่ใจต้องการ ผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้โลกออนไลน์ยังเป็นพื้นที่พบปะกันระหว่างนักอ่านและนักเขียน ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นนักเขียนทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ต่างใช้พื้นที่ออนไลน์แสดงผลงาน รวมทั้งประชาสัมพันธ์ผลงานใหม่ๆส่งตรงถึงแฟนรักนักอ่านที่คอยเฝ้าติดตามผลงานของตนผ่านทางโซเชียล ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีที่การมาของยุคดิจิทัลทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่สำหรับวงการนักเขียน แม้การมาของเทคโนโลยีดิจิทัลจะมีการพูดถึงอาชีพนักเขียนในประเด็นที่อาจถูกแทนที่โดยหุ่นยนต์ในอนาคตก็ตาม และด้วยขั้นตอนการออกผลงานเขียนบนโลกออนไลน์ที่ไม่ยุ่งยาก บวกกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของนักอ่าน ที่ใช้มือถือเพื่อเข้าถึงงานเขียนบนโลกออนไลน์มากขึ้น จึงมีนักเขียนมากมายหลายตาคลอดผลงานตัวเองผ่านแผงหนังสือออนไลน์ จึงทำให้เกิดการแข่งขันกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเขียนทุกคนที่เลือกลงเล่นในสนามออนไลน์ ต้องคิดและปรับตัวหากต้องการอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืน ปรับเปลี่ยนมุมมองและรูปแบบ การนำเสนอเรื่องราวในมุมมองที่ต่างออกไปของนักเขียน จะทำให้เกิดมิติใหม่ของเรื่องราว ซึ่งหากนักเขียนนำไปผสมผสานกับรูปแบบการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ ก็จะทำให้งานเขียนมีความแปลกใหม่ แต่ต้องไม่ลืมการสร้างเนื้อหาเพื่อส่งผ่านถึงผู้อ่านในยุคดิจิทัล ยุคที่หลายชีวิตมีแต่ความเร่งรีบ และเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับหลายคนเริ่มไม่เพียงพอ การนำเสนอเนื้อหาที่ย่อยง่าย ไม่ซับซ้อน ก็จะสามารถมัดใจผู้อ่านบนโลกออนไลน์ได้ ถ่ายทอดเรื่องราวด้วยเทคนิคเฉพาะตัว งานเขียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะสามารถดึงดูดผู้อ่านได้ดี ยิ่งถ้านักเขียนนำเสนอเรื่องราวที่กำลังเป็นที่สนใจต่อสังคม พารูปแบบการเขียนเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ยิ่งทำให้น่าสนใจมากขึ้น โดยอาจใช้คำง่ายๆ หรือวลีเฉพาะ ที่เมื่อเห็นแล้วสามารถบอกได้เลยว่าใครเขียน จะยิ่งส่งผลดีต่อนักเขียน ถึงการสร้างภาพจำที่ดีให้กับผู้อ่าน มันเพิ่มพูนความรู้เพื่องานเขียนคุณภาพ นักเขียนไม่ได้เก่งกว่านักอ่าน แต่นักเขียนที่ดีย่อมเป็นนักอ่านที่ดีมาก่อน ต้องใฝ่หาความรู้ผสมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากแหล่งความรู้ต่างๆมาประกอบกัน เป็นคนที่ทันยุคสมัยไม่ตกข่าวง่าย โดยเฉพาะเทรนด์โลกดิจิทัลที่มีกระแสเรื่องราวมากมายผ่านเข้ามา และหมุนออกไปอย่างรวดเร็วในแต่ละช่วงวัน การศึกษาและพัฒนาตนเองจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักเขียนทุกคน และสิ่งที่ต้องย้ำเตือนถึงภัยที่มากับโลกดิจิทัลสำหรับนักเขียน คงเป็นเรื่องการแข่งขัน ที่ต้องบอกว่ายิ่งตลาดมีความเสรีมาก การแข่งขันก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น มีความน่ากังวลใจมากกว่าเทคโนโลยี ซึ่งหากจะกล่าวให้ตรงประเด็น สิ่งที่จะมา disruption อาชีพนักเขียนในยุคดิจิทัลได้อย่างรวดเร็วที่สุด นั่นก็คือตัวนักเขียนเอง ยิ่งมีการป้อนงานเขียนเข้าสู่โลกดิจิทัลมากเท่าไหร่ บรรทัดฐานใหม่ๆในงานเขียนก็มีให้เรียนรู้และปรับตัวมากขึ้น ซึ่งนักเขียนต้องเรียนรู้ฝึกฝนเพื่อก้าวให้ทันยุคสมัยและเทคโนโลยี ไม่เช่นนั้นการมีเทคโนโลยีก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์มากเท่าใดนัก หากนักเขียนไม่มีการพัฒนา ซึ่งนักเขียนเองไม่ว่าจะเป็นนักเขียนงานเขียนประเภทไหน ถ้ารู้จักปรับตัวให้เข้ากับยุค ก็จะสามารถอยู่ได้ไปตลอด ไม่มีล้มหายไปอย่างแน่นอน เพราะการเขียนคือจิตวิญญาณในตัวคุณ